โอ้ เอาละสิครับท่านผู้ชม โอ้ นั่นเลยครับ แม่ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมครับทินพมนิต แม่เมื่อคืนฝนตกนะช่วงสามทุ่ม น้ำเข้าในบ่อฮะ ก็แยกส่วนครับมีส่วนต่ำส่วนโคกไว้อยู่เอาไว้รอสำหรับ น้ำฝนเข้ามาในบ่อฮะ อ่ะในทีมของผู้ใหญ่หนู เสี่ยบู๊ ก็บอกว่าเดี๋ยววันเสาร์นะครับจะมีรถ ใหม่ป้ายแดงเข้ามาส่งถึงหน้างานเหมือนกันเอา สาม เอ็ม ตัวจี๊ดนี่แหละครับเข้ามาลองหน้างานก่อนส่วนตัวแรงฮะขอดูเชิง ลองดูครับ สองร้อยสี่สิบฮะ มีสโลนะยกสโลกลางช่วยครับ แรงต้องถึงใจเนี่ยถึงอยู่แล้วฮะ แต่ใส่ไม่เยอะครับ เอาไปเทสดูห้าตักหกตัก ไปเนิบๆไหม หรือว่าจะลื่นๆ โอ้ ปั่นแล้วครับ เอา ฮึบฮึบ โอ้ระวังไหลใส่กันเด้อพ่อนา เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งฮะ สามยี่บังไป อ้าวปลอดภัย สามชาสามชานะ <laughs> ไป รอบแรกก็ถือว่าทุลักทุเลอยู่ครับ เดี๋ยวส่งตัวแรงเนี่ยฮะ เข้ามาเช็คหน้าท้ายอีกสักรอบหนึ่ง สามร้อยยี่สิบนะฮะ เขาบอกว่าเป็นสายโดดครับ มาถิ่นบุรีรัมย์หลายคนก็ยุเหลือเกิน บอกว่าโดดหน่อยโดดหน่อย <laughs> จริงๆไม่ได้เอามาโชว์นะฮะมันอยู่ที่การทำงานและก็หน้างานนะฮะเป็นบางจังหวะครับ บางทีบางครั้งก็ต้องการเค้นสมรรถนะของตัวรถออกมานะฮะ เพื่อให้มันชนะอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ดินหนืดๆนะ มันกอดล้อไว้ พอเราเค้นออกมานี่ลอยเลย ก็เป็นที่ฮือฮาครับถูกอกถูกใจฮะ คันนี้โมดิฟายโฉมโดยอู่อำพันธ์การช่าง บุรีรัมย์นะครับ ส่วนตัว ทำปั๊มทำเครื่องความแรงนี่เห็นติดหน้า ตัวรถบอกว่าเป็นโยดีเซลไม่รู้ว่าทำที่อู่ช่างโยหมดหรือเปล่านะครับต้องไปถามเจ้าตัวเอง เทอร์โบนี่เปลี่ยนมาใหม่นะ โอ้ เอาละสิครับท่านผู้ชมโอ้ นั่นเลยครับ แม่ เอาใครขับเนี่ย ติ๊กขับหรือว่าเสี่ยบูขับ แม่ดินมันหนืดเกินครับ โอ้ เอาละสิครับ แม่หนักท้ายอาการนี้ เอาเจ้าตัวไม่ได้ขับเองนะครับเจ้าของรถนู่นตักดินอยู่ในแมคโครนู่นฮะ เดี๋ยวไปดันดินใหม่ฮะดินมันไปกองอยู่ท้ายเกินไป พาวเวอร์ทรูฮะ โอ้ โอ้ สับโดดสับโดดนะ เดี๋ยวไปใกล้เขานะครับระวังนะ แม่ โหดจัดครับท่านผู้ชม ไอเราถ่ายไปก็ตื่นเต้นไปด้วยครับ ไป เขาแอบบอกว่าข้างหน้าเขาสติกเกอร์สามแปดศูนย์นะครับ <laughs> แม่กลับมาแล้วครับเมื่อกี้ ยกมาตั้งแต่ก้นบ่อครับมาดูรอบนี้เขา จะลดดีกรีความห้าวลงหรือเปล่า ยกทุกรอบก็คงจะไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวค่าซ่อม <laughs> นี่นะครับคือสีสันนะหนึ่งสีสันครับในทีมของเสี่ยบู๊ผู้ใหญ่หนูนะครับ ต้นตำรับสายยกต้องยกให้เขาจริงๆ แหมคันนี้ถอดอุปกรณ์จัดทรงออกค่อนข้างเยอะครับ บังฝุ่นข้างหน้า กระจก ไฟ ราวธง เมื่อก่อนก็ อุปกรณ์อ c เซสซอรี่เขา เขาเรียกเฟอร์นิเจอร์ประดับรถนะครับ เต็มมาเหมือนกันแต่ตอนนี้ฮะ เป็นรถทำกินแล้ว เอาไว้วิ่งดินทำเงิน แต่ก็แรงจัดนะ สัมผัสได้ฮะ คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสักเที่ยงหน่อยๆแล้วครับ เราจะพักเบรกกัน จากตอนแรกห้าตักหกตักนะครับ ตอนนี้ก็ขยับมาเป็นเจ็ดตักสิบตักแล้วนะ เริ่มแบกได้แล้วครับทางเริ่มดี มา ไอ้หนุ่มติ๊กนะฮะเป็นคนขับ อุ้ยน่าจะยกอีกรอบนี้ดูทรงแล้ว โอ้ แม่แรงจัดสัมผัสได้จริงๆ เอาเรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายส่งท้ายกันหน่อยฮะส่งท้าย